น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าค่ะ หรือเรียกว่าแม่คนิ้งหรือว่าเหมยขาบนะคะอาอากาศตอนเช้าลบสี่องศาค่ะ ที่นี่ Herkules นะคะ
But stop. Try to understand what you cannot understand.
Jag förstår. โอ้ยเดินขึ้นเนินเหนื่อย สวัสดีค่ะ วันนี้ติตี้พามาดูน้ำแข็งบนยอดหญ้านะคะ วันนี้ติตี้ออกมาอากาศก็ประมาณลบสี่ถึงลบห้าองศาค่ะ เห็นไหมคะขาวๆ น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า บ้านเราน่าจะเรียกว่าแม่คนิ้ง หรือว่าเหมยขาบใช่ไหม ติตี้ไม่แน่ใจ ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราพามาดูแม่คนิ้งค่ะ น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้ากับเช้านี้อากาศลบสี่นะคะสี่ลบสี่องศา น้ำแข็งบนยอดหญ้าค่ะ สวยๆ หนาวนะคะวันนี้มือเย็นเจี๊ยบ เวลาออกมาต้องเอาทิชชู่ออกมาด้วยนะคะ น้ำมูกไหลเวลาเจออากาศเย็น วันนี้ผิวน้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ ไม่หนามากยังลงไปเดินไม่ได้ค่ะ น้ำแข็งที่นี่เขาจะเรียกว่า อีส นะคะ อีส ที่นี่เวลามีหิมะ คนเขาจะมาเล่นสกีกันที่นี่ค่ะ เป็นอีกที่หนึ่ง เล็กๆ สำหรับให้คนมาเล่นสกีกันที่ไม่ได้ไกลบ้าน อี พี นี้ตีตี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กับการพามาเยี่ยมชมน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าค่ะ หรือเรียกว่าแม่คนิ้ง หรือเหมยขาบนะ ตีตี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้และ อี พี ต่อๆไปค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ